วินัยสงฆ์ข้อที่ ยี่สิบห้า จากพระปาติโมกข์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หรือ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อที่ สิบ จาก สามสิบ ข้อ นิสสัคคิยปาจิตตีย์ข้อที่ สิบ บาลีว่า ตสฺส เจ ภิกขุโน ติจีวเรนะ อติเรกะจีวรัง อุปทหันติ ตังอติเรกะจีวรัง ตสาหาติกันเต นิกขิปิตตวัง นิกขิปิตวา ปาจิตติยังติ คำแปลว่า ถ้าภิกษุนั้นมีจีวรที่เกินจากไตรจีวร แล้วเก็บรักษาไว้เกินสิบวัน จีวรที่เกินนั้นต้องสละ และเมื่อสละแล้วต้องอาบัติปาจิตตีย์หนึ่งครั้ง อธิบายใจความ พระภิกษุสามารถครองจีวรได้เพียง ไตรจีวรสามผืน หากได้จีวรเกินมาอีก เช่น ผู้นำมาถวาย แล้วเก็บไว้เกินสิบวัน โดยไม่มีเหตุจำเป็น ถือว่าผิดอาบัติ ต้องสละ บวก ปาจิตตีย์ หลักการนี้เพื่อป้องกันความสะสม ความฟุ้งเฟ้อ และความหวงแหน ต้นบัญญัติ เหตุที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติข้อห้ามนี้ ในครั้งนั้น พระภิกษุหลายรูปอยู่ตามบ้านชาวบ้าน ได้รับจีวรมากกว่าที่ต้องใช้ เพราะญาติโยมถวายจำนวนมาก พระเหล่านั้นเกิดความพอใจจึงเก็บสะสมจีวรไว้จำนวนมาก บางรูปเก็บซ่อนไว้ในกุฏิเป็นกอง ทำให้ชาวบ้านเห็นแล้วเกิดความสงสัยว่า พระสะสมของเหมือนคฤหัสถ์ เมื่อญาติโยมเห็นดังนั้น จึงตำหนิว่า พระเหล่านี้สะสมจีวรไว้มากมาย ไม่ต่างจากผู้รักสวย รักงาม ข่าวเรื่องนี้แพร่ไปถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสตำหนิการสะสมของเกินจำเป็น เพราะเป็นเหตุให้เกิดความหวงแหน และอุบายแสวงหา แล้วจึงบัญญัติสิกขาบทว่า ตาม ห้ามสะสมจีวรเกินไตรจีวรเกินสิบวัน หากเกินต้องสละ